สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นพี่น้องนะครับ ค่ำคืนวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องมากินข้าวแลงพี่น้อง มากินข้าวเย็นนำกันเด้อท่านผู้ชม เมื่อคืนนะครับ วันนี้นะครับผม ฝนตกหนักตั้งแต่เช้าพี่น้องนะครับ มื้อเช้าว่าจะได้บ่ได้ออกไปทำงานนะครับ ฝนหยุดก็ช่วงสายๆ ช่วงบ่ายๆ ก็ได้ออกไปคือเก่านะครับ คืนนี้เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ดูท้องฟ้า มืดตึ๊บนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ พาไปเบิ่งมื้อนี้ เจ๊ลอตเตอรี่ได้เมนูอะไรนะครับ พามากินข้าวแลงนำกันนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่าว่าจะปล่อยชุดบนอย่างเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับผม งวดที่ผ่านมาเลขติดมานำกัน 0 กับ 9 นะครับ เลขติด 059 มาด้วยกันนะครับ เอาไปเบิ่งเมนูก่อนนะครับท่านผู้ชม เมนูเย็นก่อนนะครับ สาละวน สาละวนครัวบ้านๆ ฝนบ่ถล่มบ่มื้อเช้าเนี่ย เอาแม่หมูกะแผนกย่างคือเก่า
ย่างค่ะ
ได้หยังอีกกับมื้อนี้
ย่างหมูค่ะ
คอหมูย่างพี่น้อง
ค่ะ
ไปตลาด
ต้องใส่พัดลมซอย เพราะว่าถ่านบ่ดีปานใด
ถ่านมันฝนสาดเนี่ยพี่น้อง มันซุ่มบ้านเฮานะครับ อันนี้คอหมูย่าง ป้าด อันนี้ยังไงเนี่ย ใส่ตัวซอยวะเนี่ย
ใส่ตัวซอย ก็สั่นบ่ได้
ต้องเอาพัดลมหน่อย จ้ะ เป่าไฟพี่น้อง
แต่มันจะบ่สุก
อ่ะ สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตำบักถั่ว
ตำยังไงเจ๊
ตำบักถั่ว พริกดิบเบิด
ตำบักถั่ว
ค่ะ
ตำบักถั่วกับย่างคอหมูย่าง
เอาซุปบักเขือกับซุปล่ะ
ซุปบักเขือซุปแล้ว
ค่ะ ข้างหลังบ่าวเฒ่า แล้ว อันนี้ตำบักถั่ว
แล้ว
เพราะว่าหมูใกล้สุก อุ้ย
ตำบักถั่วเจ๊แล้วจะตำบักถั่วท่านผู้ชม
ค่ะ
บ่เปียกฝนบ่นี่มื้อเช้านี่
บ่ค่ะ
โอ้ ฝนบ่ได้สาดทั้งนี้บ่
มันลงทั้งร่องพุ่นค่ะ
ฝนตกแฮงเนาะมื้อเช้านี่เนาะ
แฮงได้บ่าวเฒ่ามื้อเช้า
มื้อคืนก็ตกดิเจ๊
แม่น
เอา ก็จะว่าคนไปทางใดผู้นั้นผู้งามบ่
โอ้ย พอดีหัวเจ๊
ขอโทษ ขอโทษค่ะ
พอสักวันแม่หมู
นี่ครับ
ถ้าพรมันกะนั่นดิเจ๊
มากินข้าวแลงนำกัน
มันกะมอดแหม
ฮะ
มันมอดแหม
นี่ตำบ้านๆ ครัวบ้านๆ ครัวอีสานจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ครัวอีสานบ้านเฮาจะเป็นครัว
โคก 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 โคก
ง่ายๆ ลูกทุ่ง
ง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่ง
ครัวลูกทุ่งง่ายๆ
ถ้าครัวไทยพุ่นล่ะ ในห้องพุ่น
ครัวไทยก็อยู่ในบ้าน ครัวแก๊สพี่น้อง
ครัวแก๊ส อาหารไทยน่ะ เพราะว่าเจ๊ก็อยู่กับนี่แหละ สามคนสี่คนนี่แหละ บัดนี้คันสิอันมาเฮ็ดนี่มันก็สิสกปรก
เออ
ทางใน เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบบ้านๆ นั่นแม่หมูควรถือข่อยละเด้อ
ฮะ บอก
เอามื้อเช้าได้ไปขายลอตเตอรี่อยู่มื้อเช้าเนี่ย
ได้อยู่ค่ะ
ฝนบ่ห้ำบ่เจ๊
ห้ำ พอดีก็มาเข้าบ้านเจอบ่าวเฒ่าแหละ
เออ ฝันไปละเมื่อคืนวันพระ
บ่ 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 บ่าวเฒ่า
โอ้ เจท่านได้ฝันเลยพี่น้อง จังรอ
บ่
จะได้จังๆ
คันเพิ่นอยากให้เฮาอันนั้นเพิ่นสิมาโลดดอก ก็คือเจ๊เว้าฟังกันล่ะ นี่ฝันเทื่อที่สองที่มันเข้าน่ะ แต่ว่าเทื่อนี้จักสิเป็นจังได๋ เพิ่นสิมาให้โชคให้ไส้บ่กะ ถ้าฟังเบิ่งเนาะ
ถ้าได้คืองวดที่แล้วคือจะ
โอ้ย
คือเพิ่นมาให้เลย
ค่ะ คันเพิ่นสิอันนั้นก็บ่เคยฝันดอก บ่ค่อยฝัน เจ๊ก็ยังเว้าอยู่ บ่าวเฒ่าเคยถามเจ๊ตลอดว่าฝันบ่ แต่ว่าก็ทันละฝันเลยนี่
ก็เอฟซีเพิ่นถามมา ทันได้ฝันเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊เพิ่นยังทันได้ฝันพุ่นน่ะ
เป็นหยังนอนดีดี เมื่อคืนฝนตก
ฝนตกนะครับ เอามาเบิ่งซุปไอ้มะเขือ ไอ้เจ๊เพิ่นตำบักถั่วก่อน มากินข้าวนำกัน ป๊าด นี่พี่น้อง ซุปมะเขือบ้านเฮานะครับ เจ๊เพิ่นว่าจะใส่ปลา บ่มีปลา บ่าวเฒ่าเลยว่าบ่ใส่ ซุปใส่น้ำปลาแดก
ใส่น้ำปลา ปลาร้า
อันนี้ซุปใส่น้ำปลาร้าเฮานะครับผม ผักมีบ่น้อมื้อนี้ ผักเขามีอยู่เด้
นี่ท่านละจัด
ตำบักถั่ว
เต็มนึง
เดี๋ยวจะมากินข้าวนำกันก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงไอ้ชุดบนนะครับ สูตรบ่าวเฒ่าได้มานำจากครูบาอาจารย์ดอก
ตำบักถั่วมันแหลกก่อน
เลขติดก็ถือว่ากอดข้อกันมากพี่น้อง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอกงวดที่แล้วนะครับ แต่เลขติดบ่าวเฒ่าให้ 0 5 9 9 กับ 0 มานำกันนะครับท่านผู้ชม พ้อกันแต่ยามมื้อแลงเลยพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อนะครับ เอฟซีมันก็อยากเบิ่งนะครับ บรรยากาศยามค่ำ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วท่านผู้ชม เบิ่งชุดผักท่านผู้ชม อันนี้
ผักบ้านเฮา
ผักนี่บ่ได้ซื้อนี่พี่น้อง
บ่ บ่ บ่
ตาบักถั่วได้ซื้ออยู่
บักถั่วซื้ออยู่แต่นี่แหม
มะเขือนี่
เขือข้างลายค่ะ
เสียเจปลูกสวนหลังบ้านมาเจ
ค่ะ ดกดก ปลูก
ด้านไว้ ด้านข้างเราไอ้ตะไคร้ก็หลายเด้ แต่ว่าคันยามไปตลาดซื้อแต่ตลาด
โอ้ย พ่อบ้านด่าตะวินด่าตลอด
ปลูกแล้วบ่กดเอาจักเทื่อ
บ่ค้าน แต่ว่ามะเขือมันเก็บอยู่
จังรอได้เจแล้วท่านได้ฝันพี่น้อง
ยัง บ่าวเฒ่า
เราบ่ฝัน
อยากฝันอยู่เด้
นะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งไอ้ชุดนี้นำกันกับบ่าวเฒ่า เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวนำกันพี่น้อง เหลือหมูกำลังย่างอยู่ กำลังเหลือง นี่ กำลังเหลือง พี่น้อง มา มาเด้อ เอฟซีเด้อ พ้อกันยามมื้อแลงคือเก่า มากินข้าวนำกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่านะครับ ก่อนกินข้าวนี่จะลงชุดนี้ให้ นี่ครับ ชุดบนนะครับผม นี่ครับ ไอ้ที่บ่าวเฒ่าลงให้หกคู่นะครับ เป็นบนล่าง แต่ว่านี่บ่าวเฒ่าจะลงเป็นบนอย่างเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับผม เลขติด 0 กับ 9 มานำกันท่านผู้ชม จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าจะให้เป็นบนอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ จะให้เป็นบนอย่างเดียว จังมาเบิ่ง จังมาถ่าเบิ่ง อันนี้ของงวดเก่านะครับ เอา เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม อาหารเมนูเฮา จะเขียนให้ท่านผู้ชมครับ <coughs> ชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นบนอย่างเดียวหกคู่นะครับผม ก่อนกินข้าวนะครับผม เดี๋ยวเขียนลงให้ก่อนแล้วมันจังกินข้าวนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 นะครับผม มิถุนายน 67 เป็นชุดบนอย่างเดียวเด่นนะครับ เด่น 0 กับ 9 ด้วยครับผม อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ เลขติด เลขติด 1 5 7 มีโอกาสมาด้วยกันได้เด้อท่านผู้ชม งวดที่แล้วเนี่ยครับผม 9 กับ 0 มานำกันนะครับ มีโอกาสมาด้วยกันได้ แต่ว่าเลขติดนี่บ่าวเฒ่าจะบ่จับ สูตรนี้ได้มาจากครูบาอาจารย์เด้อครับ เพิ่นให้มาท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ถ้าเด่นนะครับ สองตัวนี้ก็เด่นทั้งสองตัวได้พี่น้อง 0 กับ 9 เด่นทั้งสองตัว เด่นบนไปเลยนะครับ เพราะว่าชุดล่างบ่าวเฒ่าลงให้แล้วนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากกันล่างหรือไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับ จับคู่ก็จะได้หกคู่ครับ 01 นะครับ 05 07 นะครับผม แล้วก็ 91 นะครับ 95 97 นี่ครับผม จะได้หกคู่นะครับ จะได้หกคู่ นี่ครับท่านผู้ชม 01 05 07 91 95 97 หรือถ้าใครชอบเลขติดนะพี่น้อง 51 71 57 แค่นั้นนะครับ
มาด้วยกันได้
มาด้วยกันได้ เลขติดมานำกันได้ คืองวดที่แล้วนะครับ 9 กับ 0 มาด้วยกันได้นะครับ กลับด้วยนะครับ กลับด้วย เน้นบนนะพี่น้องเด้อนะครับ ใครอยาก
เน้นบนกันล่าง
กันล่าง ค่ะ ถ้าให้เน้นบน อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนเป็นบนล่างให้ เพราะว่ามีโอกาสไปทั้งบนนะครับ มาล่างได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้แคป
บ่าวเฒ่าแล้วเด่นสองตัว 0 กับ 9 นี่มาด้วยกันได้ปะ
ส่วนมากเลขเด่นบ่ค่อยมานำกันนี่พี่น้อง แต่ว่าเลขติดนี่มานำกัน
แต่ว่าเลขติดมาด้วยกันได้
เลขติดมาด้วยกันได้นะครับผม ถ้าผู้ใดมักตัวเก่าก็มักไว้อีกเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าอยู่ 90 เนี่ยนะครับ เอาแคปหน้าจอ บาดนี้จะมากินข้าวนำกันท่านผู้ชม เอามาท่านผู้ชมบาดนี้
มาเด้อ
กินข้าวด้วยกัน เบิ่งนี่
บ่าวเฒ่า
อันนี้บ่าวเฒ่าหั่นไว้แล้วพี่น้อง หั่นไว้หน่อยนึง อยู่ในเตากะหลาย
แม่น
วันนี้ได้คอหมูย่างนะครับ เป็น
มีเดียมแรตัวนี้
คอหมูย่างพี่น้องได้มา 2 โล
บ่าวเฒ่า
มากินข้าวนำกันครับเจ๊ ท่านผู้ชม ใส่เจ๊
นัวอีหลี
นี่ท่านผู้ชม ติดหนัง ติดมันจักหน่อยนี่
ไอ้หมูละอย่างน้ำห้อง
นี่ท่านผู้ชม
ก็เลย
บ่ได้เฮ็ดแจ่วเนาะ
เจ๊ เจ๊
กับตำบักถั่ว
คุยอันนั้นให้เอฟซีดูนะ
อีหยัง
อันนั้นน่ะ
เขือบ่
ซุปมะเขือน่ะจะแซ่บ
โอ้ย ขออนุญาตนะคะ
เป็นอาเจ๊ก็จะกินซุปมะเขือ
ครับ
โอ้ย เป็นไง
ค่ะ คนอ้วนกินยังไงก็แซ่บ
ท่านผู้ชมมากินนำกัน น้ำลายก็เริ่มไหลแล้ว
นี่แม่มะเขือนี่แม่ ป๊าด ผักเข้าแม่ สะออนผักสดอีหลี
มะเขือนี่เจ๊ว่าเจ๊ปลูกเองเลยดินี่
กรอบปะ กรอบปะ
กรอบกรอบ
แม่หมูแซ่บอีหลี
แซ่บเป็นบ่ เอา
เอาเลยนะวะ
มากินข้าวแลงนำกัน ผลบ่าวเฒ่าก็ลงมือแล้ว
คุยตำบักถั่ว
พุ่นน่ะ บู๊ย พุ่นน่ะ
แซ่บปะ
แซ่บบ่บ่าวเฒ่า
แซ่บแล้วเนาะ
สุดยอด เดี๋ยวจะไปอ่อน
คุณผู้ชม แม่หมูก็จะกินข้าวต่อนะคะคุณผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ในเตาก็มีปลาอีกด้วยท่านผู้ชม ได้บ้าง
บ่าวเฒ่า
กินข้าวนำกัน ปลานิลบ่เจ๊ เอามาครับ เบิ่งบ่าวเฒ่าจะคุยซุปมะเขือพี่น้อง
ทำยังไง
ทำยังไง ซุปมะเขือบ้านเฮา ปาด
แซ่บ
กินไปย่างไป มันแซ่บ
ผักเนี่ย ผักชีผักหยังบ้านเฮากันหลาย มาครับ มา
แซ่บเด้
บักถั่วนี่หวานหวานเจ๊ ท่านผู้ชมเนี่ย
แซ่บ
มาเจ๊ป่ะ นั่งกัน
ย่านหมูใหม่ ทุกอย่างเขาปลูก
เอา นี่พี่น้องแคปหน้าจออีกรอบ ชุดบนอย่างเดียวนะพี่น้องเนี่ย เน้นบนกันล่าง ผู้ใดมักล่างก็หาลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้นะครับ ทั้งหกคู่นี่ก็เด่น เด่นทั้งหกคู่นะพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่า 0 กับ 9 เด่นคือกัน ครับผม
เนี่ย เอาเลย
หลายๆ มาแซ่บ ตำหน่อยๆ แซ่บ
นี่ครับ นะครับ เด่น 0 กับ 9 เลขติด 15 157 มาด้วยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขติด 01 05 07 91 95 97 เอาแคปหน้าจอ มากินข้าวนำเจนะครับผม
มาค่ะ
เจท่านได้ฝันจังรอพี่น้อง
ฝัน
จังมาถามเจเพิ่น เพิ่นก็ว่าท่านได้ฝัน วันพระก็บ่ฝัน
บ่ฝัน
เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
มาค่ะ
สวัสดีครับ